โอ้เหม็นอะไรพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ มาอีกแล้ว สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเฮาสู่ช่องภูไทอาดสะพอน มื้อนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ค่ำเติบเลยได้สามโมงปลายสามโมง สิครึ่งแล้วแหละ เดี๋ยวนี้เฮาว่าสิลงไปหาเสื้ออันนั้นพี่น้องเอ้ยลงไปหาเสื้อเบ็ดเสื้อเบ็ดป่าแถวเฮือหน้านี่แหละ ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮยยังบ่ทันได้เสื้อจากเธอเลย เบ็ดเฮาก็ สามสิบปลายหลังสามเจ็ดสามสิบแปดหลังนี่แหละ ว่าสิลงไปหาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ซื้อเบ็ดป่า เธอทำบิดของปียังมีท่านได้เชื่อจักเธอหันได้ เป็นเลิกกะไปติดตามหาเบิ่งรับชมน้ำเดียว ก่อนอื่นก็สิขอ ขุดอันนั้นก่อน ขุดขี้กระเดินก่อน ขี้กระดัก ขี้กระดักขี้กระเดิน ไปเห็ดเหยื่อมัน ขี้กระเดินคอด ได้มาเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็สิ ซับมัน คือมันเป็น ตอนตอนให้มันเป็นชิ้นๆ เสียบไป บ่ได้เฮ็ดหลายเบ็ดปิน เฮ็ดสี่สิบหลัง สี่สิบหลังก็ ยังไม่ทันซื้อ ยังไม่ทันซื้อจากเธอ มีแต่น้องไปซื้อ ซื้อเบ็ดกบ เอาก็ ยังไม่ทันได้ซื้อจากเธอเบ็ดกบกะ พูดละ คลิปหน้าพูดละ สีพาพี่น้องไปหาเลาะซื้อเบ็ดกบลองเบิ่ง ไป เสียบเรียบร้อยแล้ว ไปบ้าน ไปเสื้อ เบื้องนอกนี่ นะ ເຊື່ອบ่ทันแล้วซ้ำ คือว่าได้ยินเสียงตอดๆ แล้วกลับคืนเบิ่งอีกก่อน อย่ามันถือ คือได้ยินเสียง โอ้แม่นอะไรพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว มันมันมัน ตัวแรกแหกหมาน ปลาขอ ได้มาแล้วพี่น้อง มันมัน ถึงแล้วพี่น้อง อยู่หนอง บ่ ลอยอยู่จุดๆๆๆ โอ้ มีสองเล็กตัวนี้กระทืบ ปุ๊ก เดี๋ยวเอาตัวนั้นก่อน โอ้ โอ้ ปลาป้า เฮ้ย บัทึกบัทึกอีแต่อันนั้นนะพี่ ปะปะปะ ขอน้ำเจ็บๆ ไปกอกออยู่แต่ เงือบ อืม ไป เลาะยามบัดนี้ โอ้ มันลูด แดดก็ร้อน ร้อนสำคำขนาด เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวพี่น้อง ยามอีหอมหนึง กู พอบัดนี้พี่น้อง มันค้ำเลย เดี๋ยวเอาโง่เฮาไปแหละ เกมพุ แรงแล้วก็มือ ไป หอบสุดท้าย ยังอยู่ ยังบ่ร้อน ไป ไปตัวนี้ร้อน ตัวนี้ ล้างนี่หอยเทิงสิ ลูด ไปมันลูดมันนั่นน่ะ มันตอดกินแล้วมัน หลังนี้เป็นได้คือว่ายกยกยกอ้ว แล้ว ปลาเข็ง ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอเนาะไทยเอิ้นปลาหมอ ปลาเข็งมันกลืน มันกลืนลงท้องมัน เกี่ยว ถือ ปลาเข็ง โอ้ มาอีกแล้วปลาเข็ง โอ้สูง ท้ายนี่มีแต่มันปลาเข็ง หมดแล้ว กูมาแล้ว เดี๋ยวสิล้างเบ็ดก่อน อืม อันนี้ก็คือผลงานเฮา ได้หลายตัวเติบพี่น้องเลย พอได้ปิ้งกินแรง วันนี้ก็สีไปหาเอาเฮามาหาผู้ก่อนเพราะว่ามันค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สีขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่เฮามาเบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป